เฮ้ย secret เฮ้ย สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาสุ่มนี่ครับ คิมม่อนนะครับ ว้าว กล่อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกมี secret สองตัวนะครับเราจะมาลุ้นกันนะครับ แกะนั้นนะครับ มันมีถุงอ๋อมีถุง เราจะได้ตัวไหนครับตัวแรก ตัวแรกตัวแรก อุ้ย น่ารักมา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 กเลยดูดิ นี่ครับอันนี้การ์ดนะครับ นี่ น่ารักมากมาก นะครับ ตัวที่สองพันไป ตัวอะไรวะ หมี หมีถือน้ำผึ้งด้วยเอ้ยดูดิดูหน้าเป็นแบบ อืม เฮ้ยหมีน่ารักอ่ะ ดีครับ น่ารักมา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 ก ตอนนี้เราต้องได้ secret แล้วนะครับนี่ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเห็นเดี๋ยวเห็น อืม เฮ้ยเห็นสีขาวๆอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ หมาเหรอหมาป่าเฮ้ย อ๋อตัวนี้ตัวนี้ตัวหมาป่า อี ตัวนี้น่ารักมากเลยมันเด็กน้อยเลย มันเด็กน้อย มันเด็กน้อย นี่ครับ เป็นหมา หมาป่า อูดูนี่น่ารักมากมากมาก ดูลูกกระตาดิ อืมมันเด็กน้อยเลย นี่ละกันครับ เราจะได้อะไร เราจะได้อันไหนครับ อุ้ย เราจะได้ เห็นไหมอ่ะนี่ตัวอะไรวะ อืม อุ้ยตัวอะไรอ่ะ โอ้ยตกใจหมดเลย ดูตัวนี้ดิ ขนมันไม่เหมือนตัวอื่นเลยอ่ะ มันคือตัวไหนอ่ะ โอ้ my god อ๋อมันคือตัวแรกเนี่ย มันคือตัวนี้ครับ เนี่ยมันคือตัวนี้ คุยมันไม่เหมือนตัวอื่นเลยอ่ะขนมันอ่ะ ขนมันนุ่มมากตัวเนี้ย ดูดิ นี่ครับ อุ้ย ตัวนี้ขนนุ่มมากมากมากตัวนี้ขนนุ่มมาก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 เลย เฮ้ย ตัวนี้เท่มากมากเลยดูดิ ขนมันเป็นแบบเนี้ยมันไม่เหมือนตัวอื่นนะ ตัวอื่นจะเป็นแบบนิดนิดนิดเดียวตัวนี้เป็นแบบนี้ อืม สี่ตัวเหลือสองตัวนะครับตัวนี้ขอให้ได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 ้ ขอให้ได้ตัวนี้ จะได้ไหม มันจะได้ไหมล่ะเออ ขอให้ได้นะครับ สาธุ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  อุ้ยน้องเม่นได้น้องเม่นครับตัวนี้ ได้น้องเม่นน่ารักมากๆเลยดูขนมันนี่ ขนมันเหมือนเม่นเลยครับ ดูดิ ได้น้องเม่นนะครับนี่ น้องเม่นกับอะไรอะก้อนเมฆ อืม อืม นี่ครับมองมองมอง น้องเม่นนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าตัวไปแล้ว ไม่ได้แล้ว ตัวสุดท้ายน่าจะได้เป็นตัวหมาครับ ถ้าเราได้ secret เราจะดีใจมากเลย ซ้อมได้ secret ก่อน เฮ้ย ยังไม่ได้ดู ขอให้ได้ด้วยเถิดสาธุ ได้น้องหมา ได้น้องหมา น่ารักอะน่ารักมากๆเลยดูนี่มีเชือกตรงนี้ด้วย อืมไม่ได้สีเจ็ดไม่เป็นไร แค่นี้ก็น่ารักแล้วนี่นะครับตัวนี้น่ารักมากๆเลยครับ น้องหมา ดูลูกตาดิแบบน่ารักมากๆอืม ครบแล้วนะครับหกตัวครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ หก อืมน่ารักมากๆเลยครับ อืม นี่ครับ